สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้เราจะมารีวิว IPL Home Laser ยี่ห้อ LESCOLTON เป็นสินค้าแบรนด์ของจีน เป็น Home Laser ที่ มี2รังสี คือเอาไว้เผารากขน กับ เลเซอร์เพื่อกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน เนาะ เริ่มกันที่เสียบปลั๊กก่อน คือในกล่องมันก็จะมีอะแดปเตอร์ไว้เสียบกับไฟบ้าน แล้วก็ตรงนี้มีรู เอาไว้ให้เสียบ พอดีว่ารุ่นนี้ ซื้อมาเป็นรุ่นที่ แผงตรงเนี้ย จะมีความเย็น เพื่อที่เวลาที่เราเลเซอร์ลงไปที่ขนเผารากขนอ่ะ มันจะช่วยบรรเทาความจิ๊ดๆอ่ะที่เวลาแบบเหมือนถอนขนอ่ะได้ เพราะว่าตรงเนี้ยมันเย็น ส่วนตรงเนี้ยจะเป็นตัวปล่อยรังแสง และตรงเนี้ย คือสิ่งที่เรากดเพื่อที่จะให้มันยิง ตึ๊ด อันนี้แถบอันนี้ คือแถบที่เอาไว้บอกสีผิวก็ไม่มีประโยชน์อะไร มันบอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นสีผิวที่ดำคล้ำอ่ะ มันจะดูดแสงเยอะ อาจจะทำให้ผิว เจ็บกว่าคนที่ผิวขาว แล้วก็อาจจะมีไหม้ได้อะไรเงี้ย แต่เราคิดว่าก็ไม่ได้ขนาดนั้น วิธีการเปิดก็คือ แตะตรงนี้ ก็จะเป็นการเปิด ตรงนี้ก็จะเป็นลมออกเพื่อระบายความร้อน ตรงนี้ก็จะเป็นดูดลมเข้า เพราะว่าข้างในตัวยิงเลเซอร์ มันก็จะมีความร้อนนะเนาะ อันเนี้ยที่เขียนว่า HA เนี่ย ก็คือ สำหรับเลเซอร์ขน การแตะแตะแตะเนี้ยมันก็คือความแรงของรังสีที่ปล่อยมา ถ้าเกิดว่าเราเอาถึงระดับ 10อะ ความแรงของ การปล่อยเลเซอร์อะมันก็จะแรงที่สุด ปกติเราก็จะใช้ 10 ตลอดเนาะ ส่วนตัวเลขตรงนี้ก็คือตัวเลขเขาดาว เพราะว่าสินค้ามันมีการไอหลอดเลเซอร์ข้างในอ่ะมันมีอายุการปล่อยเลเซอร์จำกัด ก็คือตามจำนวนตัวเลขที่มันบอกมาเลย ว่าแบบพอคือยิง1ครั้งตัวเลขมันก็จะลดไป1ต่อมาถ้าเกิดว่าแตะปุ่ม หิมะ1อัน1ที มันก็จะเปลี่ยนระหว่าง HA กับ SA SA นี่คือยิงที่ผิวเพื่อกระตุ้นคอลลาเจน ซึ่งรังสีก็จะมีความเบากว่า แล้วก็ไม่เจ็บ มันก็จะเป็นรังสีอุ่นๆ เนาะ ส่วนการแตะค้างตรงนี้ก็คือเปิดปิดความเย็นตรงนี้ เนี่ย ตรงนี้พอจับก็จะเย็นเย็นเหมือนน้ำแข็ง แต่ว่าไม่เย็นเท่าน้ำแข็งนะ มันก็จะเหมือน เย็นประมาณ 20 องศาได้มั้ง ทีนี้ ก็จะใช้ฟังก์ชันนี้ตลอด เป็นฟังก์ชันที่มีประโยชน์เนาะ ต่อมา ลอง SA นะ อันนี้ก็เลือกเลเวลได้เหมือนกัน 1 ถึง 10 ว่าจะ ให้ความเร็วระดับไหน ทีนี้ เห็นสัญลักษณ์ไฟตรงนี้ปะถ้าเกิดว่ามันเป็นสีเขียว ค้างอย่างเงี้ยแสดงว่ายังไม่มีผิวมาอยู่ที่ข้างหน้าแต่ถ้าเกิดว่ามันกระพริบเมื่อไหร่แสดงว่ามันพร้อมยิง เราก็จะกดได้หลับตานะทุกคน นี่คือการยิง สองสีก็ จะเหมือนกันแต่ระดับความแรงไม่เท่ากันแล้ว บางทีเราว่ามันแสบตา เนี่ยคือในกล่องมันจะมีแว่นมาให้ด้วยแต่เราไม่ค่อยได้ใส่เราอาศัยหลับตาเอา เนาะสำหรับเลเซอร์ตัวนี้เดี๋ยวปิดก่อนเสียงพัดลมมันดัง อ่ะสำหรับขนที่เลเซอร์ได้ก็คือ ทุกตรง เช่นหนวดจักแร้ หรือตรงไหนก็ได้ที่มีขนที่ไม่ใช่ผมอะเนาะคิ้วก็ได้แต่ต้องระวังหน่อยทีนี้ไอ้ตรงเนี้ยมันใหญ่ใช่ปะเขาก็จะมีแกดเจิตมาให้หนึ่งอันก็คือ หน้ากากไอ้ตรงนี้ เป็นแม่เหล็กเนาะดูด เพื่อที่ ในบริเวณที่มันเล็กอย่างเงี้ย เราจะได้ เลเซอร์ได้ง่ายขึ้นเช่นตรงหนวดตรงเคราตรงจออะไรเงี้ย เพื่อที่จะได้เลเซอร์ได้ง่ายขึ้นเพราะว่ามันจำกัดรูให้เล็กลงเห็นปะ เข้าซอกได้ดียิ่งขึ้นเป็นแม่เหล็กเนาะแต่ว่าข้อเสียของมันก็คือเวลาใส่ตรงเนี้ยไอ้ตรงแถบความเย็นน่ะมันจะไม่เย็นก็คือมีช่องเลเซอร์ปล่อยออกมาแค่นั้น สุดท้ายแล้วมาพูดถึงผลลัพธ์ของไอ้เจ้าตัวนี้ว่ามันลดขนได้จริงหรือไม่ตอบเลยว่าจริง แต่ ก็ต้อง เขาเรียกอะไรขยันหมั่นเพียรในการใช้หน่อย เพราะว่า ขนเรามันแข็งแรงมันไม่สามารถที่จะหายไปได้ในครั้งเดียวก็ต้องทำหมั่นทำบ่อยๆอ้อ ถ้าเกิดว่าขนมันยาวนะเช่นบริเวณขนหน้าแข้งหรือว่าตามหนวดตามเขาอะต้องโกนก่อนไม่งั้นน่ะ ขนที่มันไหม้อะมันจะทำให้ แบบ มันจะทำให้เวลาขนมันไหม้อะมันทำให้ผิวไหม้ไปด้วยเพราะว่ามันดูดความร้อนยิ่งขนดำเส้นใหญ่มันก็จะดูดความร้อนจากเลเซอร์ไปมาก เนาะระวังเจ็บ เรื่องสุดท้ายแล้วที่สำคัญเรื่องราคาอันนี้เราซื้อมาประมาณ 3,000 กว่าบาทซึ่ง โอเคมากเมื่อเทียบกับ คอร์สเลเซอร์ขนตามคลินิกต่างๆซึ่งมันไม่ได้เทียบ เลเซอร์ขนตามคลินิกได้นะเพราะว่าเครื่องที่คลินิกอะมันแรงกว่านี้หลายเท่าคือเห็นผลเร็วกว่ามากอันนี้ต้อง อาศัยราคาประหยัดหรือว่าคนที่ต้องการจะเก็บงานเวลาที่แบบไปทำคลินิกมาคอร์สนึงแล้วแต่มันยังมีขนนิดหน่อยอยากจะมาแบบเก็บรายละเอียดหรือว่าหนวดที่ขึ้นอะไรเงี้ยก็ใช้อันนี้แทนได้ถูกกว่าไปคลินิกหลายเท่านะ โอเคคิดว่ามีประโยชน์สำหรับหลายๆคน ตัวนี้โอเคนะเราซื้อมาแล้วเยี่ยมอ่ะ บ๊ายบาย Alright, for any non-Thai speakers who has a questions about this home laser, feel free to ask me in the comment below. I'm sorry that I didn't add an English subtitle in here because I'm too lazy. I'm sorry about that. Anyway, feel free to ask me. Thank you.